สวัสดีค่ะมากินข้าวผัดผักกะเฉดคะน้าด้วยนะคะนี่ค่ะใส่หมูนะคะ ค่ะ นี่นะคะ กินตรงนี้นะคะกินข้าวอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าที่ตั้งไม่พอนะคะ เราก็จะกินแบบนี้แหละค่ะ มากินกันค่ะมากิน นี่นะคะเราใส่ผักคะน้าไปด้วยนะคะ นี่ผักกะเฉด ผักกะเฉดนะคะยอดมันเอายอดมัน เขาเป็นคนชอบกินผักกะเฉดอยู่แล้วนะคะ มันบางคนเขาก็ไม่ชอบมันก็แล้วแต่คนกินเนาะใช้นิ้วใช้มือไปด้วยเนาะโอ้วันนี้ใส่หมู ที่จริงไม่ไม่ไม่ใส่นะแต่เราอยากกินนะ เอาวิตามินไว้บ้างนะคะไม่ใช่กินผักอย่างเดียว นี่นะคะ ไม่กินกันได้เลยค่ะนี่นะคะ อืม อร่อยค่ะ มันก็ตัก ตักใส่จานเลยเดี๋ยวไม่เห็น แซ่บหลายๆนี่แขนงนะคะตักเอาไว้เลยนะคะเดี๋ยวเลื่อนจานนะ ให้กินให้เห็นเพราะว่า ตรงตรงที่ตั้งโต๊ะนี่มันแค่จะมองไม่เห็น ชอบกินอาหารจานเดียวแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะเราก็ตักเลย ค่ะเราก็เอานี่ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะกินนี่ก่อน เฮ้จานกันจริง อร่อยไปด้วยกันนะคะวันนี้ ชอบกินแล้วก็เอาพริกโปะไปหน่อยนึง ให้อร่อย อืม ยอดอ่อนๆนะคะ ยอดอ่อน นี่ค่ะ ผักกะเฉดนะคะ บุพริกไปนะคะ แล้วก็ใส่ไปกับผักเลย ใส่ในกระทะทีเดียวจบ อร่อย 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 ต้องพูดเลย ชมดังแต่ไม่เปิดเสียง เพราะเดี๋ยวมันดัง ทำเสร็จแล้วก็ทานเลย ให้เห็นแต่กับข้าวที่เรากิน บุกพริกเม็ดแดงนะคะ บุกไป แล้วก็ราดไปใน ในผัก ปรุง ปรุงรส ปรุงอะไรเรียบร้อย แล้วก็เทใส่กระทะร้อนๆ กินผักนี่ก็ดีนะคะ กินง่าย มีหมูหน่อยหนึ่งค่ะ เงียบ จะหมดซะแล้วเสร็จแล้ว อร่อย ชามใหญ่นะ แล้วก็เลยตักราด ให้มีรสเผ็ดนิดหน่อย แล้วชอบกินแบบนี้ กินแล้วก็อร่อยขึ้นมา ชอบมากนะคะผักกะเฉดเนี่ย ชอบผัดกินมันอร่อยแบบยิ่งทำข้าวต้มนะคะกินผัดแบบนี้นะอร่อยมากข้าวต้มนะคะต้มกุ้ยอ่ะ จะอร่อยมากเลย มีแต่เรื่องกิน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  เผ็ดแต่อร่อย หมดแล้ว ความอร่อย คงทน แล้วก็ตักตรงนี้นะคะมาราดใส่จานนี้ ได้ที่มันแคบ อร่อยมาก ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหมดแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ